สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นประโยคตัวอย่างในสัปดาห์ที่ 22 นะคะ Øvesetninger øvesetninger uke 22 ในคำศัพท์ที่จะใช้แต่งประโยคต่อไปนี้ ก็คือเป็นคำศัพท์จากสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นคำศัพท์ที่เหมือนกันกับบางห้องที่ทำไปแล้วทำคลิปไปแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครูก็เลยไม่ได้ทำ คำศัพท์คำแปลคำอ่านให้นะคะ เพราะว่าเหมือนกัน แต่ว่าประโยค øvesetninger ในห้องนี้ก็จะแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณครูฮัลวาร์ดที่แต่งประโยคนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้มาเรียนไปด้วยกันนะคะ สำหรับลิงก์นะคะ ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะแปะข้างบนหรือว่าจะแปะข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ก็ลองไปดูนะคะครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ ดูประโยคแรกนะคะ Hun graver Hun graver แปลว่าเธอกำลังฝัง หรือว่าเธอกำลังขุดแล้วก็ฝังอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้เป็นคำง่ายๆ เป็นประโยคง่ายๆ เพราะว่า มีแค่ประธานของประโยคก็คือเธอนะคะ graver แปลว่ากำลังฝัง กำลังขุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคที่เข้าใจได้ไหม เข้าใจได้ก็คือมีแค่ประธานของประโยค แล้วก็มีคำกริยาที่เป็นช่อง present ช่อง present ก็คือเป็นช่องปัจจุบันนะคะ ว่าเธอคนนี้กำลังขุดกำลังฝังอยู่นะคะ ก็ อันเนี้ยเป็นคำแนะนำหรือว่าเป็นตัวอย่างที่มัน สร้างประโยคภาษานอร์สง่ายที่สุดในโลกแล้วค่ะ Hun graver. Jenta limer. Jenta limer. Jente แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเป็นเจาะจงลงไปนะคะ ว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะ เธอกำลังทากาวอยู่ Limer แปลว่ากำลังทากาวอยู่ Jenta limer. Bestefar reparerer bordbenet. Bestefar reparerer bordbenet.
Bestefar เนี่ยแปลว่าปู่หรือว่าคุณตาก็ได้นะคะ คุณปู่หรือคุณตาก็ได้ ครูแปลว่าเป็นปู่ก็แล้วกันนะคะ คุณปู่เนี่ยกำลังซ่อม bordbenet ก็คือขาโต๊ะอยู่นะคะ ขาโต๊ะมันพังคุณปู่ก็เลยซ่อมให้ Bestefar reparerer bordbenet. Han sammenligner glassene. Han sammenligner glassene. เขาเนี่ยกำลังเปรียบเทียบอยู่นะคะ Sammenligne แปลว่าเปรียบเทียบ เปรียบเทียบของสองสิ่งขึ้นไปหลายๆสิ่งนะคะ Glassene ก็คือแก้วนะคะ อาจจะเติมน้ำในแก้วแล้วก็ดูว่าอ้าวดูซิน้ำในแก้วเนี่ยแก้วไหนเยอะที่สุด เติมน้ำในแก้ว 5 ใบ อย่างเช่นมีแก้วอยู่ 5 ใบ เติมน้ำอัดลมให้แตกต่างกัน ก็เปรียบเทียบดูซิว่าแก้วไหนได้เยอะที่สุด อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบในอะไร ในแก้วที่ตั้งอยู่แถวนี้แหละ Han sammenligner glassene. Sjefen innkaller til personalmøte. Sjefen innkaller til personalmøte. Sjefen ก็คือหัวหน้านะคะ คนที่เป็นหัวหน้าของเรา Innkaller แปลว่าเรียกหรือว่าเรียกเข้ามานะคะ เรียกใคร เรียกมาให้ประชุม ประชุมเจ้าหน้าที่ภาษา norsk เรียกว่า personalmøte มาจากคำว่า personal personal ก็คือเจ้าหน้าที่ møte ก็คือการประชุม เพราะฉะนั้นเอามารวมกันก็เป็น personalmøte ก็หัวหน้าเรียกเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ หัวหน้าเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาประชุม Sjefen innkaller til personalmøte. De tjener ikke så mye. De tjener ikke så mye. อันนี้ DE อ่านว่า D นะคะ D เนี่ยก็คือพวกเขา tjener แปลว่ามีรายได้ได้เงินนะคะ ได้เงินจากการทำงาน Ikke så mye ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แปลว่าพวกเขาเนี่ยมีรายได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ De tjener ikke så mye. Sigrid knepper skjorta. Sigrid knepper skjorta. Sigrid นี่ก็คือชื่อผู้หญิงนะคะ Sigrid กำลังปิดกระดุมเสื้อนะคะ skjorte ก็คือเสื้อพวกเสื้อเชิ้ตนะคะ ที่มีกระดุมเสื้อแขนยาวนะคะ Sigrid knepper skjorta. Sigurd knytter skolissene. Sigurd knytter skolissene. อันนี้ Sigurd Sigurd <laughs> ก็คือเป็นชื่อผู้ชายนะคะ เมื่อกี้ก็ซ้อมชื่อนี้ซะใหญ่เลย ถ้าเพี้ยนต้องขออภัยนะคะ Sigurd นะคะ เมื่อกี้ Sigrid ใช่ไหมคะ Sigrid เป็นชื่อผู้หญิง Sigurd ก็คือเป็นชื่อผู้ชาย Knytte แปลว่าผูกกำลังผูก Skolissene เชือกผูกรองเท้า Mette bretter teppet. Mette bretter teppet. สั้นๆ สั้นๆ ทุกคำเลยนะ <laughs> เห็นไหมคะ Mette ก็คือ Mette ก็คือชื่อคนนะคะ ชื่อผู้หญิง Bretter กำลังพับ พับอะไร Teppet Teppet ก็คือ พรมนะคะ พรมที่ปูพื้นนะคะ ทำไมมันเป็นเสียงสั้นๆหมดเลย เพราะว่ามันเป็น double T นะคะ อันนี้ก็ต้องออกว่า Mette Brette double T double P นะคะ มันก็จะเป็นเสียงสั้นๆนะคะ ถ้ามีสะกดด้วย 2 ตัวก็จะออกเสียงสั้นนะคะ Mette bretter teppet. De rister håndkleet. De rister håndkleet. De นะคะ ออกเสียงดี พวกเขาเนี่ยกำลัง rister แปลว่ากำลังเขย่ากำลังสะบัด håndkleet ก็คือผ้าเช็ดตัว De rister håndkleet.
Harald vrenger lommene. Harald vrenger lommene. Harald Harald ก็คือชื่อคนนะคะ เป็นชื่อผู้ชายนะคะ กษัตริย์ก็ชื่อฮารัลนะคะ กษัตริย์นะ กษัตริย์ที่นอร์เวย์ชื่อฮารัลนะคะ Vrenge ก็คือกลับด้านนะคะ กลับด้าน อันนี้ออกมี v ด้วยนะคะ แต่ว่า v เบาๆ แต่ว่าออก vrenge vrenger นะคะ vrenge lommene lommene ก็คือกระเป๋ากางเกงนะคะฮารันเนี่ยกลับนะคะ กลับกระเป๋ากางเกง หรือว่ากลับกระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าเสื้อก็ได้นะคะ แต่ถนัดที่สุดมองให้ภาพชัดที่สุดน่าจะเป็นกระเป๋ากางเกงดีกว่านะคะ ควักออก <laughs> ล้วงเข้าไปแล้วก็กลับด้านออกมานะคะ vrenge lommene ประโยคสุดท้ายค่ะ Berit sår Berit sår นะคะ Berit เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อเบริต sår จริงๆคำนี้มาจากคำว่า så og så แปลว่าการหว่านนะคะ หว่านเมล็ดพืช อย่างเช่น เราจะหว่านข้าว เราจะหว่านเมล็ดธัญพืช <laughs> เมล็ดอะไร ข้าวฟ่างเพื่อที่จะปลูกอย่างเงี้ยนะคะ แต่คำนี้อ่านว่า sår sår เติม r ลงไปแปลว่ากำลังหว่านนะคะ เบริตเนี่ยกำลังหว่านเมล็ดพืชนะคะกำลังหว่านเมล็ดดอกไม้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยกำลังหว่านเบริต sår ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาเรียนภาษานอร์สด้วยกันนะคะ ภาษานอร์สเนี่ยการสร้าง setninger ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเป็นสำหรับคนที่มาใหม่ ก็คือหาประธานของประโยคให้ได้ เป็นชื่อคน เป็นชื่อผู้หญิง ชื่อผู้ชาย เป็น jente เป็น gutte gutten พวกนี้ได้หมดนะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เป็นเขา เป็นหล่อน เป็นพวกเขา เป็นพวกเธอ มาเป็นประธานของประโยคได้ ทีเนี้ยเราก็เติม verb หรือว่าคำกริยาที่เติม er หรือว่าช่อง presens นะคะ บางคำก็เติมแค่ r ก็จะเป็น presens หรือว่ากำลังเกิดขึ้น อันนี้ส่วนมากจะเติมตัว a กับตัว r ก็กลายเป็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้น อันนี้คือเป็นการเขียนประโยคในภาษานอร์สที่ง่ายที่สุดในโลกแล้วนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะให้สาระความรู้สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ดูแล้วมีข้อสงสัยอย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าดูแล้วว่ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเรียนภาษานอร์สหรือว่าคนที่กำลังจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ